เห็นเฮียมินแล้วเห็นเฮียมินแล้วยืนอยู่นั่น เด็กโบกรถอยู่ข้างหน้า เจอเด็กโบกรถแล้ว โอ้โหเหมาะกับเอา ATV มาจริงๆนะ
เออ ดู ที่เขา ไล่ยิ้มยิ้ม
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ นี่แล้วสาดเข้าทางเข้าบ้านสาด
อ๋อ
สาดทางเข้าบ้านเลยนะโอเค
ไล่ยิ้มยิ้ม เรียบร้อย โอ้ ATV จริงๆของพี่ป๋อง เที่ยวหน้าเจอกัน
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 เที่ยวนี้เราไม่พร้อมแล้วเราต้องรีบกลับแต่ใช้ได้
ใช่
ATV มาสนุกเลย
โอ้สนุกเลยแหละ โอ้ชวนพ่อพี่ป๋อง <laughs> กางเต็นท์
ชวนพ่อมากางเต็นท์
ใช่ไหม
พ่อชอบ
เหรอ โอ้
นี่ปลูกต้นสักเต็มเลย
เข้าท่าดี
ตายไหมสาดไปสาดมา ที่นี่ชื่ออะไรธรรมนูญนะ
เออธรรมนูญ
โอ้เกมโน้ตบุ๊กแล้ว
อ๋อ ครับ คุณสต็อปนะ
ถ่ายเข้าไปนู่นเลยนู่นน่ะเข้าไป ชุมชน
เอาเลยนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาเลยถ่ายสาดเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
รถเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวกันไปเที่ยว ร้อนจัง เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจัดอีกทีก็ได้ไม่เป็นไรจอดไปก่อนจอดไปก่อนเดี๋ยวจัดอีกที
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยหวัดดีนะครับ
สวยมาก สวยจริง
ก็นี่ข้างหลังก็เขาไง
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
ข้างหลังก็
พี่หวัดครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เมื่อคืนเสียงกันแล้วประมาณ4
สวยมากสวยมาก สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละ
เขตที่ แอเรียนี้สวยมาก
แต่มีแอร์สวยที่นี่
สวยสวยสวย
นิกกี้สวยสวยมาก
นี่ผมว่าช่างภาพส่วนตัวมาเลยนะ
มันจะมอง
พี่หวัดดีครับ
ถ่ายตั้งแต่กรุงเทพเลยเนี่ย
พี่หวัดดีครับพี่หวัดดีครับพี่วันนี้หวัดดีครับ
นี่
พี่ป๋อมไม่ให้วางอ่ะบอกถูกใจ
จัดการมา
นี่พี่
เห็นแล้วข้างทางนี่เต็มเลยใช่ไหม
สวย
หอมหอมนะไอ้หวานอย่างเดียวไม่พอหอมนะ
ดีดีเดี๋ยวซื้อกลับบ้าน
ที่ผมบอกอะมันคือหอม ที่มันจะบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะที่ หอมที่หอม
นี่อะไร22เหรอ
อันนี้
เปล่าเปล่าอันนี้ปืนอารมณ์
เอาละ
เม็ดตะกั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวงวดหน้าผมมาผมเอา22ผมมาซ้อมด้วย
เอาดิ
22ผมสวย
แต่ว่า
เนี่ยหอมไหม
ATV ยาวมาสตาร์ทไม่ติดเลยไว้ก่อนไว้ทริปหน้ามา
หอมไอเนี่ยไอตัวเนี้ย
แล้วเนี่ย
หอมมันที่ผมบอกหอมมากเลยที่เนี่ย
stop ไปละ
สับรถที่ผมมาทีไร